ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับสามทีมที่น่าเชียร์นี่จะเป็นทีมไหนกันบ้างนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ แอท ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง สำหรับทีมแรกนะครับที่อยากจะให้เชียร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับจริงอยู่นะครับเกมล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่งจะแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลไม่น่าจะแพ้สองเกมติดต่อกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแพ้สองเกมติดต่อกันโอกาสในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้โอ้โหก็คงจะถือว่ายากมากๆนะครับเพราะแต้มนี่จะตามหลังซิตี้นี่หลายแต้มเลยนะครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเชลซีนะครับจริงอยู่ครับเชลซีผลงานห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมนะครับก็จะหนักไปทางเสมอนะครับเพราะเสมอไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็ชนะคู่แข่งไปสองนัดนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับของเชลซีที่จะลงเล่นไม่ได้ครับก็จะมีลีดเจมส์นะครับนักเตะอย่างเบนชีเวลแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ที่เหลือก็ลงเล่นกันได้ครบถ้วนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้นะครับก็ถือพกสถิติที่ดีมาครับแปดเกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกก็แพ้เลสเตอร์ไปแค่นัดเดียวเลยครับที่เหลือก็ชนะไปหกแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับที่จะขาดไปก็จะมีแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็ทางเตียโก้คันทาร่านะครับที่เหลือลงเล่นกันได้ครบเลยครับนำทัพโดยมาเน่ซาร่านะครับรวมไปถึงโชต้าเกมรับก็จะนำทัพโดยเฟอร์กิลฟันไดนะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมก็จึงมองว่าลิเวอร์พูลครับมีเกมรุกที่หลากหลายกว่านะครับบุกไปเยือนเชลซีเกมนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วสามารถลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปได้เลยครับวันนี้มาดริดจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่นะครับมาดริดครับผลงานช่วงหลังในการลงเล่นเกมลาลีกาสเปนนะครับยอดเยี่ยมเลยครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปแปดนัดด้วยกันนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับตัวทีเด็ดที่จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเนื่องจากติดโควิดไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวทีเด็ดแล้วก็เป็นกัปตันทีมนักเตะหมายเลขหนึ่งของทีมณขณะนี้อย่างเบนเซม่าก็สามารถลงเล่นได้นะครับก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทางมาดริดนะครับบุกไปเยือนเกตาเฟ่ผลงานช่วงหลังพวกเขาอาจจะดีก็จริงครับไม่แพ้ใครในเกมลีกมาห้านัดติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถิติ head to head ที่คู่นี้เจอกันมาสิบหกเกมหลังสุดนะครับปรากฏว่ามาดริดไม่แพ้กับทางทีมอย่างเกตาเฟ่เลยนะครับดังนั้น head to head ของมาดริดที่เหนือกว่าแบบนี้นะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างคาริมเบนเซม่าก็สามารถลงเล่นได้ผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับมาดริดจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่พวกเขาน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์ครับอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือทีมอย่าง Blackburn Rovers นะครับ Blackburn Rovers นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมอย่าง Huddersfield นะครับ Blackburn เป็นทีมอันดับที่สามของตารางส่วน Huddersfield อันดับที่หกนะครับก็คือทั้งสองทีมนะครับต้องการสามแต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็บอลช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเกรดในใกล้เคียงกันด้วยนะครับแต่ว่าทางทีมอย่าง Blackburn ครับผลงานก็อาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าลงเล่นไปแปดเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปถึงเจ็ดนัดนะครับในลีกก็ถือผลงานดีแล้วก็กำลังมั่นใจด้วยนะครับ ทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าใช่ย่อยเหมือนกันนะครับสามเกมหลังสุดก็ชนะรวดมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับณนาทีนี้นะครับฟอร์มการเล่นของ แบล็คเบิร์น โรเวอร์ ที่กำลังมั่นใจแบบนี้แล้วก็ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้คู่สุดท้ายในวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง แบล็คเบิร์น โรเวอร์ ไปได้เลยนะครับ เท่ากับว่าสามทีมในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับก็มีลิเวอร์พูลครับเรอัลมาดริดแล้วก็แบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับหากใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ